ตอนที่สองร้อยห้าสิบห้า การต่อสู้ระหว่างพวกเฟิงหมิงกับทหารถงบริเวณประตูเมืองกำลังดำเนินมาถึงจุดที่ดุเดือดที่สุด โชคยังดี จวงฟู่แบ่งกำลังพลส่วนใหญ่ไปปิดล้อมตำหนักถงอันยังผลให้จำนวนทหารที่รักษาการทางประตูเมือง ลดน้อยลงไปมาก แต่เนื่องจากพวกเขาไม่ได้เตรียมแผนการใดๆในการตีประตูเมืองเอาไว้เลย การจะฝ่ากองทหารถงและเปิดประตูเมืองให้ได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิด มิหนำซ้ำในกรณีของเฟิงหมิงยังมีข้อจำกัดด้านเวลา โดยจะต้องเปิดประตูเมืองให้ได้ก่อนที่ทหารทางจวงฟู่จะตามมา ไม่อย่างนั้นมีแต่ต้องตายลูกเดียวเท่านั้นคุ้มกันทางด้านซ้ายให้ข้าด้วยร้องหูตะโกนลั่นกลางเงาดาบวูบวาบ หลังจากที่ฝ่าดงทหารฝ่ายข้าศึกมาอย่างยากลำบากในที่สุดพวกเขาขึ้นมาถึงบันไดของป้อมปราการกำแพงเมืองแล้ว ทว่าสถานการณ์หาได้เป็นไปในทางบวกแต่อย่างใดไม่เพราะเมื่อมองลงไปจากกำแพงสูงก็เห็นว่าทัพใหญ่ของจงฟู่กำลังเคลื่อนพลออกจากหน้าตำหนักโถงอันเมื่อใดที่ข้าศึกที่มีกำลังมากกว่าพวกเขาสิบเท่าตามมาถึง โดยที่พวกเขายังถูกต้อนให้จมมุมตรงประตูเมืองเช่นนี้ก็รอคอยความตายได้เลย อ้า เออทหารถงนายหนึ่งร้องลั่นเมื่อถูกถีบลงจากยอดกำแพง ชวีไม่รีบปาดเข้าไปข้างหน้าช่วยคุ้มกันทางด้านซ้ายของหรงหูเพื่อนายทหารชาวชีเล๋ยบุกตะลุยต่อไปโดยไม่ต้องพะวักพะวงว่าจะถูกโจมตีจากทางด้านข้าง ดาบคู่ใจตวัดฉับอย่างว่องไวปานสายฟ้าพร้อมกับที่เลือดของทหารทงอีกสองคนสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณ ประตูเมืองเป็นจุดทุภูมิ เป็นจุดยุทธภูมิสำคัญในการป้องกันเมืองไม่เพียงแต่จะมีกำลังทหารรักษาการมากเป็นพิเศษ ยังออกแบบเครื่องมือต่างๆเอาไว้ป้องกันให้ข้าศึกทลายกำแพงเมืองเข้ามาได้โดยง่ายอีกด้วย หากจะเปิดประตูเมืองพวกเขาต้องฝ่าด่านทหารทงเข้าไปจนถึงส่วนในสุดของป้อมกำแพง จากนั้นก็หมุนแกนควบคุมประตูเมืองขนาดใหญ่เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วทั้งด้านบนและด้านล่างป้อมกำแพงล้วนแต่เจิงนองไปด้วยเลือดท่านอ๋องลาดนายน้อยเดิมทีหลงหูคอยอารักขาเฟิงหมิงไม่ห่างกาย แต่ระหว่างที่ไต่ขั้นบันไดเหยียดยาวขึ้นมาบนป้อมกำแพงได้ถูกฝ่ายศัตรูโจมตีด้วยลูกธนูจากที่สูงคงเพราะมองออกเฟิงหมิงเป็นหัวหอกสำคัญการโจมตีส่วนใหญ่จึงมุ่งเป้าไปที่เขาทั้งสิ้นคนที่ถูกต้อนอยู่ตรงมุมหนึ่งพร้อมกันกับเฟิงหมิงคือองครักษ์ชาวเฉลยสร้างใจเสื้อระวังลูกธนู เพิ่งจะก้มหัวหลบดาบศัตรูพ้นอย่างหวุดหวิดเสียงแหวกอากาศดังขึ้นมาติดๆกันเสียแล้วเฟิงหมิงที่มีประสบการณ์ในสนามรบเพียงน้อยนิดไม่ต้องเงยหน้าขึ้นมองก็รู้ลูกธนูกำลังพุ่งเข้าใส่ตนเขาลากซางใจซื่อให้หมอบลงบนพื้นและกลิ้งลงไปตามบันไดหินถึงหกเจ็ดขั้นพยายามขืนตัวไว้ได้ไม่ทันไรประกายขาวจ้ากระวาบขึ้นมาเหนือศีรษะสองนายบ่าวที่กลิ้งตกบันไดจนหน้ามืดตาลายรีบยกดาบขึ้นตวัดป้องกันตามสัญชาตญาณพอหลบพ้นแล้วก็จู่โจมกลับไปข้าหนึ่งเฟิงหมิงถอนใจโล่งอกแล้วกระดกลุกขึ้นยืนก่อนทุกเย็นป้าบที่แผ่นหลังโอ้ย คมดาบวาวาบที่กรีดเข้ามาในผิวเนื้อให้สัมผัสเย็นเฉียบและเจ็บปวดในคราวเดียวกันสร้างใจซื่อตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่งเขาหมุนตัวฟาดดาบมือออกไปโดยไม่ต้องคิดแต่ยังแทงถูกข้าศึกลอบจู่โจมเฟิงหมิงก่อนจะดึงเจ้านายมาไว้ข้างหลังตนเองท่านอ๋อง หรงหูที่เห็นเหตุการณ์ได้ถนัดตาจากที่สูงตะโกนก้องอย่างบ้าคลั่งเพราะเห็นเฟิงหมิงถูกทำร้ายตามตาเขาจึงมีอารมณ์จะสนใจแกนหมุนควบคุมประตูอีก และวิ่งถลันลงจากยอดกำแพงฝ่าศัตรูเข้าไปหาเฟิงหมิงยอดฝีมือตระกูลชวนและองครักษ์ชาวเฉลยอยู่รอบด้านพร้อมใจกันบุกขึ้นบันไดมาอย่างไม่คิดชีวิตเพราะได้พวกเขาช่วยรับมือกับศัตรูส่วนใหญ่ที่โอบล้อมความกดดันทางด้านสร้างใจซื่อกับเฟิงหมิงจึงลดน้อยลงไปมาก คราวนี้คนที่อ่อนกำลังลงกลับเป็นสวีไม่ได้สูญเสียความช่วยเหลือจากหลงหูและคนอื่นเขานำยอดฝีมือตระกูลชวนจำนวนหนึ่งบุกตะลุยเข้าไปหาแกนควบคุมประตูเมืองต่อไปและต้องเผชิญหน้ากับวงล้อมกองกำลังสำคัญของกองทหารรักษาพระนคร ไม่มีเวลาแล้วหมุนแกนเร็วชาวีไม่อยู่ในซาบอาบเลือดจากการต่อสู้เขาดึงดาบที่ปักอยู่ในซี่โครงด้านซ้ายของตนออกมาใช้สังหารศัตรูพร้อมกันกับดาบของตนเองแล้วกัดฟันฝ่าเข้าถึงใจกลางวงล้อมของข้าศึกเพื่อเปิดทางให้พวกพ้องตนพลางตะโกนข้าจะต้านทางนี้เองรีบหมุนแกนเร็วเข้า พอเห็นพวกเขาเข้าใกล้แกนควบคุมประตูมากขึ้นทุกทีทหารธงที่ต่อสู้จนในตาแดงก่ำก็ตียิ่งตีวงล้อมเข้ามาอย่างบ้าคลั่งเนื่องจากแบ่งกำลังคนทางตนไปหมุนแกนควบคุมประตูสองคนพวกชีวิไม้ที่ยิ่งอ่อนแรงลงจึงเผชิญหน้ากับความกดดันมากกว่าเดิมโดยต้องใช้กำลังของตนหนึ่งคนต้านทานข้าศึกหนึ่งด้านไว้ให้ได้จนกว่าจะหมุนแกนโซ่ที่คุมประตูเมืองได้สำเร็จ ชาวีไม้แกนนี้ต้องใช้แรงคนหกคนถึงจะขยับเสียงตะโกนร้อนรนดังขึ้นมาจากด้านหลังประโยคนั้นยังความร้อนใจมาให้ชีไม่อย่างยิ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เขาถูกฟันเข้าที่แขนอีกหนึ่งแผลเขากั้นใจจู่โจมตอบจนคู่ต่อสู้ล่าถอยไปสองก้าวก่อนจะเลี้ยวซ้ายและขวาด้วยความกระวนกระวายฝ่ายตนส่วนใหญ่ยังพยายามต้านการโอบล้อมของทหารธงอยู่ด้านล่างป้อมกำแพงและบันไดเหยียดยาวเพราะได้คนเหล่านั้นช่วยต้านรับข้าศึกไว้ให้กลุ่มของตนจึงบุกตะลุยขึ้นมาได้ถึงนี่แต่ว่ารงหูนำกำลังคนส่วนหนึ่งบุกกลับไปช่วยเฟิงหมิงทำให้จำนวนคนที่มาจัดการกับแกนบังคับประตูยิ่งน้อยลงไปอีกหากต้องใช้แรงคนถึงหดจริงแล้วก็ก็เจ็บถี่กันแล้ว ประกายเย็นยะเยียบของปลายดาบวาบขึ้นจากทางด้านซ้ายมืออีกครั้งสวีไม่ก้าวเท้าเอียงตัวหลบพร้อมตวัดดาบออกไปชวบฉับกาคู่ต่อสู้ถอยร่นในสภาพเลือดท่วมทว่าในขณะนั้นเองเขาที่ไม่ทันได้ระวังกันลอบจู่โจมด้านหลังถูกฟันเข้าที่เอวจนเลือดอาบอีกแผลหนึ่งจวงฟู่ฝึกทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งนะกองกำลังสำคัญที่รักษาประตูเมืองกองนี้ไม่เพียงแต่จะชำนาญการต่อสู้ทว่ายังมีใจฮึกเหิมเป็นอย่างยิ่งอีกด้วยชาวีไม่ยอดฝีมือเด็กชวนคนหนึ่งที่ถูกส่งไปสำรวจแกนบังคับประตูเมืองวิ่งกลับมาและต้องตกในภาพเช่นเดียวกับชวีไม่นั่นคือตัวดาบรับมือกับคู่ต่อสู้พางรัวเสียงด้วยความร้อนใจแกนบังคับประตูเมืองถูกแบบออกมาให้ใช้แรงคนอย่างน้อยๆคนพร้อมกันถึงจะขยับได้จำนวนคนของเราไม่พอคราวนี้จะทำอย่างไรดี ถ้าหากรอจนกว่าพวกหลงหูจะบุกขึ้นมาถึงนี่เกรงว่าจะไม่ทันการเอาละสิช่วยนายน้อยขึ้นมาให้ได้ก่อนแล้วโรยตัวลงจากกำแพงไปเลยไม่ได้ถ้าเช่นนั้นพวกพี่น้องยังอยู่ข้างล่างจะทำอย่างไรถ้าหากมีคนช่วยขวางทหารอยู่บนกำป้อมกำแพงไว้ได้พวกเขาต้องถูกปิดล้อมอย่างแน่นอนเชวีไม่กัดฟันถ้าฉันก็ช่วยนายน้อยขึ้นมาที่ให้ได้ก่อนแล้วให้โรยตัวลงไปด้านล่างจากนั้นพวกเจ้าอาการน้อยไปจากนี่ข้าจะอยู่ด้านบนป้อม ศัตรูให้เองอย่างน้อยพวกพี่น้องเราก็ยังมีโอกาสหนีปีนขึ้นป้อมมาหนีเอาชีวิตรอดไม่ได้ทำไมจะไม่ได้ละเก่งเก่งเก่งเสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นอย่างชัดเจนชวีไม่ที่รับการจู่โจมจากศัตรูตะโกนลั่นตกลงตามที่ว่านี่และรีบไปจากการเสียก็ได้ชวีไม่ระวังตัวด้วย เพื่อนยอดฝีมือคนนั้นละล้าละลังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจได้ในที่สุดและรีบวิ่งไปยังกำแพงบันไดทางขึ้นป้อมกำแพงเมื่อขาดกำลังเสริมของสหายไปชวีไม่ยังปักหลักอยู่เดิมจึงถูกศัตรูประกบไว้ทั้งหน้าหลัง คมดาบนับไปทวดฟาดฟันเข้าใส่ด่างลมพายุชวีไม่คำรามอย่างบ้าคลั่งกวาดดาบผู้ใจออกไปเป็นแนวนอนและปัดดาบคู่ต่อสู้ได้ถึงสามเล่มพร้อมกันนั้นยังทำให้ศัตรูทางด้านซ้ายที่แล้วน่าจะมีฝีมือมากที่สุดถูกฟันจนเลือดสดๆไหลทะลักจากนั้นเขาก็ครีบเคลื่อนตัวทางด้านขวาอย่างรวดเร็วโดยไม่มีนำพาว่าเวลานี้ร่างกายได้แผลมากขึ้นกว่าเดิมเป้าหมายของเขาคือที่ว่างเล็กๆอยู่ห่างไปทางขวาในราวสิบสามก้าว ที่ตรงนั้นมีกำแพงให้ยันหลังพิงทั้งซ้ายขวาและอยู่ค่อนข้างสูงข้อด้วยข้อได้เปรียบจากชัยภูมิที่สูงกว่าน่าจะทำให้เขาต้านศัตรูไปได้อีกสักระยะมิหนำซ้ำที่ว่างนั้นยังเป็นจุดที่ต้องผ่านหากจะไปที่บันไดน่าจะเป็น น่าจะอำนวยความสะดวกให้แก่สหายและบุกตะลุยขึ้นมาถึงยอดกำแพงได้เป็นอย่างดีขอเพียงเขามีชีวิตรอดไปถึงที่นั่นให้ได้เงาดาบวูบว่าพร่าในตาอ้า พร้อมกับร้องเสียงร้องโหยหวนทานทงอีกคนกระเด็นออกไปวงล้อมด้านนอกทว่าในขณะเดียวกันชวีไม่ก็ได้แผลเพิ่มมา สามถึงห้า แห่งทันใดนั้นเขารู้สึกเจ็บตรงต้นขาซ้ายอย่างรุนแรงจนทำให้สะท้านเฮือกอยู่ในใจการได้แผลบริเวณขาส่งผลกระทบต่อความคล่องตัวของเขาอย่างยิ่งยวดลุยเลยมันขยับตัวไม่ได้ไปไหนแล้ว ด้วยสังเกตเห็นว่าความเคลื่อนไหวของนักดาบหนุ่มเชื่องช้าลงทานทงจึงทวีความฮึกเหิมแล้วเร่งการโจมตีสิ่งที่ปรากฏสู่สายตามีแต่เงาของอาวุธทั้งสิ้นในวินาทีที่คับขันที่สุดเสียงแหวอากาศได้ดังขึ้นฟิวฟิวฟิวฟุบชึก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  ลูกธนูมากมายราวกับห่าฝนยิงไปยังร่างทหารถงอย่างไม่ให้ตั้งตัวยังผลเสียงหวีดร้องดังระงมพอความกดดันจากคู่ต่อสู้ลดน้อยลงบาดแผลก็เจ็บระบมขึ้นมาทันทีชิมไม้แทบจะล้มลงไปกับพื้นหากไม่ใช้ดาบยันตัวเองไว้ได้อย่างยากลำบากเสียก่อนชวีไม่ใครบางคนวิ่งปราดมาช่วยพยุงเขาไว้อย่างมั่นคงเจ้ายังมีชีวิตอยู่ใช่หรือไม่เพราะเสียเลือดมากไปชวีไม่จึงมีการมึนศีรษะตาลายภาพตรงหน้าแกว่งไปมาว่าเพียงแค่ได้ยินเสียงเขาก็รู้ว่าสายรักมาแล้วเขาถอนหายใจเยือกรั้นชิงในที่สุดพวกเจ้าก็มาเสียทีใช่ในสุดก็มาเสียทียอดฝีมือตระกูลชวนที่ยกกำลังมาเสริมอาศัยร่างกายอันแข็งแรงกำยำของพวกตนโหนตัวขึ้นอยู่บนยอดกำแพงและวิ่งไปสมทบกับพวกทหารที่ถูกทหารถงโอบล้อมอยู่บนป้อมในพวก พรรคพวกเนาะแล้ววิ่งไปสมทบกับพรรคพวกถูกทหารถงโอบล้อมอยู่บนป้อม ในระหว่างที่การต่อสู้บริเวณประตูเมืองถงเจอเป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านจนแทบฟ้าถล่มแผ่นดินทลายเจ้าของร่างปราดเปรียวสองว่องไวสองร่างรีบวิ่งไปยังหุบเขาเล็กๆอ่านไปที่พำนักมูยินเยาเหยียดด้วยความเร็วสูงสุด เจ้าของร่างทั้งสองย่อมเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากเลี่ยจงซือและเลี่ยโต้ได้รับมอบหมายภารกิจที่สำคัญที่สุดพอไปถึงปากทางเข้าหุบเขายังไม่ทันแจ้งชื่อเสียงเรียงนามข้ารับใช้ตระกูลชวนส่วนจงเลียนหนิงถ่ายทอดคำสั่งเอาไว้ก่อนไปก็พยักหน้าให้เสียก่อนแล้วข้ารู้แล้วตามมานี่ ว่าพลางหมุนตัวเดินนำนำพวกเขาไปยังห้องที่ลั่วหยุนนอนพักฟื้นจะโทษที่เขาเข้าใจผิดก็ไม่ได้นะก่อนที่ส่วนจงจะจากไปได้สั่งไว้หากลั่วหนิงมาถึงเมื่อไรให้มอบลั่วหยุนให้ฝ่ายนั้นดูแลแต่พอลั่วหนิงมาถึงนี่กลับไม่ได้พาลั่วหยุนไปด้วยได้ทิ้งคนเจ็บเอาไว้ในห้องตามเดิมลั่วหนิงยังบอกว่าอีกว่าจะส่งคนมาพาตัวหลานชายไปในภายหลังดังนั้นในความคิดของข้ารับใช้ผู้นั้นชายร่างใหญ่สองคนจึงน่าจะเป็นคนที่ลั่วหนิงส่งมาแม่ของหมิงอ๋องล่ะระหว่างทางที่ทอดสู่ตัวเรือนเลี่ยจงสือเริ่มปฏิบัติภารกิจแสนสำคัญของตนอย่างแทบทนรอไม่ไหวไม่อยู่อะไรนะไม่อยู่เหรอ สองในบ่าวร้องเสียงหลงพร้อมกันนี่เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจในครั้งนี้ในเมื่อฮูหยินเย้าเย่ไม่อยู่ก็แย่เลยไม่ใช่หรือถ้าอย่างนั้นพ่อของหมิงอ๋องล่ะก็ไม่อยู่เช่นกันฮะอะไรนะไม่อยู่เหมือนกันเหรอพวกเขาตะโกนลั่นอีกครั้งดูท่าภารกิจสำคัญครั้งนี้ก็คงจะล้มเหลวไม่เป็นท่าอีกแล้วล้มเหลวเสียยิ่งกว่าภารกิจฝังหัวศพครั้งก่อนอีกด้วยซ้ำข้าขอส่งต่อคนพวกนี้ให้พวกเจ้า หลังจากที่พาทั้งสองเดินไปถึงที่หมายคนนำทางผู้แสนประหยัดถ้อยคำประหยัดคำพูดก็ทิ้งท้ายเอาไว้หนึ่งประโยคก่อนจะหมุนตัวเดินออกไปจากห้องและไม่กลับมาอีกเลยข้ารับใช้ที่ฟังเฉพาะคำสั่งยินเย้าเหย่และสวนจงมีท่าทีเย็นชายิ่งนักแม้กระทั่งกับคนในตระกูลเลี่ยจงซือกับเลี่ยโต้วิ่งไปที่เตียงพอเห็นถนัดตาว่าคนที่นอนอยู่บนนั้นคือใครก็หันไปมองหน้าการเจ้าหน้ามาระเด้อทำไมถึงมาอยู่นี่ได้ล่ะดูเหมือนจะรับบาดเจ็บด้วยนะ คงจะไปทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ล่ะสิถึงได้ถูกคนเขาทำร้ายมาไม่รู้ว่าไปก่อเรื่องอันใดไว้เนอะวิเคราะห์กันไปสักพักก็ยังหาคำตอบไม่ได้ทั้งสองคนจึงหันไปคิดถึงเรื่องที่ควรจะปวดหัวมากที่สุดแทน ภารกิจคราวนี้จะทำอย่างไรดีจริงด้วยสิจะทำอย่างไรนั่นสิจะทำอย่างไรดีความกรัดกุ้มสะท้อนอยู่บนใบหน้าขนาดมหึมาของเลี่ยจงซื้อเดินขณะที่เจ้าตัวหันไปถามเสี่ยวชิวที่เกาะอยู่บนหัวไหล่เซียวชิวร้องบอกว่าชิวชิวชิวและยืดตัวบิดขี้เกียจก่อนจะกระโดดลงไปทำจะหมดเพื่อพิษบนโต๊ะเพื่อหาอะไรกินเนื่องจากไม่อยากให้ภารกิจที่ได้รับล้มเหลวไม่เป็นท่าอีกครั้งทั้งสองคนยังช่วยกันหาทางออกพ่อของหมิงอ๋องไม่อยู่แม่ของหมิงอ๋องก็ไม่อยู่เหมือนกันไม่อยู่ด้วยกันทั้งสองคนเลยเช่นนี้หมายความว่าพวกเขาไปช่วยหมิงอ๋องไม่ได้และก็หมายความว่าภารกิจของพวกเราเหลวเป็นน้ำอีกตามเคยเลี่ยจงสือถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความเจ็บปวดแบบนี้พวกเราจะเสียหน้าคุณชายใหญ่ก็เสียหน้าด้วยเช่นกันเสี่ยวชิวก็พลอยเสียหน้าพระชิวชิวชิวพอได้ยินคนเรียกชื่อตนเองเจ้าสัตว์ตัวน้อยแสนรู้ที่กำลังก้มหน้าเลียขนกระหันควับไปส่งเสียงรับก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนตัวแล้วยุนแล้วกระโดดไปมาเสี่ยวชิวเจ้าหมายความว่าให้เราใช้เจ้าหน้ามาระเป็นภารกิจใหม่อย่างนั้นหรือ เลี่ยจงสือทำตาเป็นพระกาขณะตบเข่าฉาดจริงด้วยจริงด้วยสิถึงจะมาขอกำลังสนับสนุนไม่สำเร็จ แต่พวกเราก็หาตัวเจ้ามาระพบนะหมิงอ๋องชอบหน้าเจ้ามาระออกจะตายไปไม่ใช่หรือเพราะเราพาเจ้าหน้ามาระไปให้เขาก็สิ้นเรื่องแต่เพลานี้หมิงอ๋องกำลังอยู่ที่ประตูเมืองไม่รู้ว่าจะบุกฝ่าออกมาได้หรือยังเจ้าหน้ามาระก็มาเป็นเสียอย่างนี้คงจะไปสู้กับใครก็ไม่ไหวหรอกทั้งสองยืนก้มหน้าพินิจพิจารณาลั่วหยุนที่ยังนอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงครู่ใหญ่งึมงำอะไรบางอย่างอยู่สักพักก่อนที่เลี่ยโต้จะสรุปวิธีที่ดีที่สุดออกมาคุณชายเจ้าพาเจ้าหน้าบระกลับไปที่เรือข้าจะไปแจ้งมิงอ๋องอ้าวทำไมข้าถึงต้องพาเจ้าหน้าพระกลับไปที่เรือ และทำไมเจ้าถึงได้ไปแจ้งมิงอ๋องล่ะ เจ้าพาเจ้าหน้ามะระกลับไปที่เรือมีความดีความชอบมากกว่านิดหน่อยนะถ้าหากเจ้าไม่ไปถ้าอย่างนั้นข้าจะพาเจ้าหน้ามะระไปเอง ไม่เอาไม่เอาเลี่ยจงซื้อตะโกนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้าพาเจ้าหน้าวระกลับไปที่เรือส่วนเจ้าไปแจ้งมิงอ๋องวิธีการของข้าดีกว่าใช่หรือไม่ก็เหมือนที่การที่ข้าเสนอไม่ใช่หรือหึหึแม้ทั้งสองจะจ้องตากันอยู่นานอย่างไม่ใครยอมแพ้ใครแต่ในที่สุดก็ตกลงกันได้ลงตัว เลี่ยจงสือแบกลั่วหยุนกลับไปยังขบวนเรือตระกูลชวนขณะที่เลี่ยโต้ใช้เส้นทางสายเดิมกลับไปรายงานความเป็นไปของเจ้าหน้ามระให้เฟิงหมิงรับรู้ หลังจากที่ถ่ายทอดคำสั่งให้ปิดประตูเมืองในทันทีจวงฟู่แบ่งกำลังพลส่วนหนึ่งไปไล่ล่าเฟิงหมิงซึ่งเป็นคนร้ายที่ปลงพระชนม์ต้าอ๋องขณะที่ตนเข้าไปในตำหนักถงอันแน่นอนว่าการตามล่าตัวในน้อยตระกูลชวนผู้โฉดช้าเป็นเรื่องสำคัญยิ่งยวดทว่าในตำหนักถงอันยังเป็นทั้งองค์ชายและพระชายาชิงหลีซึ่งเป็นโอรสเพียงคนเดียวของต้าอ๋องแห่งถงเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ตามกฎมนเทียนบานในกรณีที่พระปิตุลาชิงอิงถูกสังหารไปแล้วเช่นนี้เขาจึงกลายเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์สืบทอดตำแหน่งต้าอ๋องแม้ว่าหลังจากที่จวงฟู่ได้เห็นศีรษะต้าอ๋องของตนกับตาก็ปักใจเชื่อเต็มอกเลยว่าชิงหลีจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนกระนั้นเขาก็ยังพยายามหักห้ามความเจ็บปวดตั้งสติพิจารณาผลร้ายแรงที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้หากองค์ชายชิงหลีผู้มีสิทธิ์สืบทอดราชบัลลังก์โดยชอบธรรมในสายตาของเหล่าขุนนางและไพร่ฟ้าประชาชนชาวถงมีส่วนผูกพันในการทรยศแผ่นดินสังหารบิดาตนเองต้าอ๋องรัฐถงคนต่อไปจะเป็นใครอนาคตของรัฐถงจะเป็นเช่นไรเพียงเท่านี้ราษฎรก็ตื่นตระหนกเสียขวัญกับบรรยากาศสงครามกลางเมืองมากพอแล้วยิ่งถ้าได้รู้สายสนกลในจะเป็นอย่างไรล่ะจงผู้ต้องมองผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อส่วนรวมเป็นหลักท่านในผลหลักของอันถูกตีแตกแล้วก็รับเครื่องยิงลูกศรอัตโนมัติ ที่เฟิงหมิงเตรียมไว้ตบตาได้เพียงครู่เดียวเท่านั้นมันนักรบทหารถงมองออกว่าเป็นกลลวง พวกเขาเข้าไปทางประตูใหญ่ต้องผิดคาดที่ไม่พบว่าองค์ชายชิงหลีนำบริวารออกมาต้อนรับโจมตีเหมือนอย่างที่คิดไว้สิ่งที่เห็นมีเพียงความว่างเปล่าทุกคนจึงผงะไปตามๆกันหากองค์ชายชิงหลีสมรู้ร่วมคิดกับเฟิงหมิงแห่งชีเลยวางแผนสังหารต้าอ๋องและพระปิตุลาจริงเวลานี้องค์ชายที่ยังอยู่ในตำหนักถงอันน่าจะออกมาแยกเขี้ยวบันดาลโทสะใส่พวกตนไปแล้วสิ แม้ว่าทุกคนจะไม่ปรารถนาให้เหตุการณ์ดำเนินไปทางนั้นเลยก็ตามองค์ชายทรงอยู่ที่ใดกันนะจงฟื้อเอ่ยถามคนสนิทเบาเบาเหอเยี่ยนโบกมือให้สัญญาณพวกพลทหารฮาริวิ่งเข้าไปค้นดูตามห้องต่างๆทันทีบางทีองค์ชายชิงหลีอาจจะเสด็จออกจากถงอันไปนานแล้วกระมังเป็นไปไม่ได้จงผู้ปฏิเสธเสียงหนักๆต่อให้องค์ชายไม่ได้ประทับอยู่ที่นี่ถ้าเช่นนั้นพระชายาทรงอยู่ที่ใดกันเล่า ข้าเห็นพระนางเสด็จกลับเข้ามาในนี้กับตาหนักโถงงานถูกพวกเราล้อมเอาไว้อย่างแน่นหนาด้านพระนางจะต้องทรงอยู่ในนี้แน่นอนท่านนายพลท่านนายพลแย่แล้วแย่แล้วพลทหารนายหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมาจากทางเรือนด้านหลังด้วยความลนลานเพราะอยู่ในอารามร้อนลนเขาจึงสะดุดขั้นบันไดหกล้มกระนั้นก็ยังตะเกียกตะกายปีนไปจนถึงปลายเท้าจวงฟู่ก่อนจะชี้ไปยังด้านหลังตำหนักพลางหายใจกระหืดกรับท่านนายพลองค์ชายชิงหลีกับพระชายาทรงส่งทุกคนสังหรณ์ใจขึ้นมาทันทีจวงถามว่าสีหน้าตกเตือนทรงเป็นอะไรไปว่าแล้วก็เตะพลทหารพูดจาไม่รู้เรื่องเสียทีเสือไม่รู้เรื่องเสีย ทีออกไปให้พ้นทางและสาวเท้าก้าวยาวๆฉับๆไปยังเรือนด้านหลังพอเข้าไปถึงห้องโถงจงผู้ต้องอุทานออกมาเอ๊ะพร้อมชะงักเท้ายืนตัวแข็ง นายทหารหลายคนได้ตามเข้ามาข้างหลังก็หน้าถอดสีไปเช่นกันความเจ็บปวดความเดือดดาลความเหลือเชื่อถูกแสดงออกมาทางสีหน้าประตูห้องบูชาอยู่ด้านในถูกปิดสนิทบนประตูไม้หนาหนักสองบานตัวอักษรตัวใหญ่สีแดงฉานพระศพขององค์ชายชิงหลีและพระชายาอยู่ที่นี่ ก่อนเฟิงหมิงจะรีบร้อนจากไปได้สั่งองครักษ์เขียนกระดาษมาปิดไว้บนประตูเพื่อเตือนทหารธงให้บุมบ่ามเข้ามาจนสร้างความเสียหายต่อศพของสองสามีภรรยาดังนั้นจึงสั่งกำชับให้องครักษ์ใช้หมึกสีสดสะดุดตาเป็นพิเศษทว่าในสายตาของนายทหารทุกคนเวลานี้ข้อความได้เห็นเป็นการท้าทายต่ำช้าและโอหังที่สุดนายพลรักษาพระนครแห่งรัฐถงผลักบานประตูห้องบูชาให้เปิดออกร่างของชิงหลีและองค์หญิงชางหลีนอนแน่นิ่งอยู่บนโต๊ะตัวยาวกลางห้องปรากฏสู่สายตาจงผู้จ้องมองศพเลือดเนื้อเชื้อไขเพียงคนเดียวของต้าอ๋องก่อนจะเลื่อนสายตาไปหาร่างของพระชายาชิงหลิว ฉางหลิวที่ปิดตาสนิทข้างๆกันรวมทั้งพระนดาของต้าอ๋องถูกฆ่าชีวิตไปเสียก่อนที่จะมีโอกาสได้ลืมตาดูโลกเขายิ่งเขายิ่งนิ่งงันอยู่อย่างนั้นเนิ่นนานก่อนจะกัดฟันกรอดเน้นเสียงออกมาทีละคำไอ้โจรระยำเสียงออกดังขึ้นเมื่อเลือดสดๆกระอักออกมาจากลำคอท่านนายพลท่านนายพลรักษาพระนคร นายทหารที่อยู่ด้านหลังเข้ามาลุมล้อมด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแกมตื่นตระหนกตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนวานเกิดเรื่องขึ้นกับจวงฟู่ไม่ได้หยุดหย่อนเริ่มจากชิงอิงส่งจดหมายมาทำให้ต้องไปซุ่มตัวอยู่ในตำหนักเขอชิงจากนั้นก็เป็นการต่อสู้อันดุเดือดชนิด หลังจากชิงอิงถูกสังหารเสร็จแล้วยังเรียกรวบรวมกำลังพลไปติดล้อมตำหนักถงอันพระคารมกับเฟิงมิงแล้วยังเหตุให้อารมณ์พุ่งพล่านไม่รู้ว่าต้าอ๋องถูกสังหาร มาถึงตอนนี้ยังต้องเห็นศพองค์ชายชิงหลีและพระชายานอนแน่นิ่งเคียงกันอารมณ์ไม่ถูกกระทบกระเทือนอย่างต่อเนื่องทำให้แม้แต่นายพลผู้มีร่างกายแข็งแรงก็ยังฝืนรับไม่ไหวท่านนายพลแข็งใจไว้นะเพราะกระอักเลือดออกมาความคับแค้นในอกจึงเบาบางลงจวงฟู่ค่อยๆลืมตาขึ้นมองอูเชียนให้อยู่ตรงหน้า และเอ่ยอย่างตรอมตรมสายภารกิจของต้าอ๋องสิ้นสุดลงตรงนี้แล้วการตายของชิงหลีและชางหลีของอูเชียนรู้สึกหดหู่อย่างมากเช่นกันเขากวาดตามมองรอบตัวอย่างไม่เชื่อสายตาและหันกลับมาบอก เบาๆ เรื่องนี้เรื่องนี้ข้าต้องไปถามเขาให้กระจ่างยังมีสิ่งใดต้องถามอีกเล่าจวงฟู่คำรามดุดันก่อนจะยันตัวขึ้นมานั่งปัดมือคนสนิทที่ช่วยพยุงออกไปและกัดฟันลุกขึ้นยืนพร้อมชี้ไปยังโต๊ะวางศพอูเชียนเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วท่านยังจะช่วยแก้ต่างให้เอคนถอยแซ่ชวนนั้นอีกหรือถ้าหากเป็นคนอื่นออกโรงปกป้องเฟิงหมิงถึงขนาดนี้ดีไม่ดีอาจจะถูกจวงฟู่ที่กำลังโมโหจนเลือดเข้าตาตัดหัวทิ้งไปนานแล้วก็เป็นได้โชคดีที่เป็นอูเชียนที่จงฟู่ยังเกรงใจอูเชียนมาจนถึงตอนนี้ว่ากันจริงแล้วมีเหตุผลถูกสองประการประหนึ่งประการที่หนึ่งคือความสัมพันธ์ส่วนตัวจวงฟู่กับอูเชียนเป็นสหายที่เอื้อเฟื้อและช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาแต่ไหนแต่ไรอีกทั้งจวงฟู่ยังชื่นชมนิสัยใจคออูเชียนมาโดยตลอดส่วนประการที่สองคือผลทั้งมวลที่ตามมาหลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงที่อุบัติขึ้นกระทันหันดังที่เป็นอยู่ เมื่อต้าอ๋องแห่งถงพระปิตุลาชิงอิงรัชทายาทชิงหลีรวมทั้งองค์หญิงฉางหลิวที่กำลังตั้งครรภ์สายเลือดชิงหลีมีอันเป็นไปพร้อมกันโดยมีหลักฐานยืนยันแน่ชัดเช่นนี้ลำพังแค่สายเลือดเชื้อพระวงศ์ถงที่อยู่ในตัวอูเชียนรวมถึงฐานะหลานปู่แท้ๆของอดีตต้าอ๋องก็เพียงพอที่จะทำให้อูเชียนสามารถขึ้นเป็นต้าอ๋องรัชกาลใหม่ของรัฐถงในสถานการณ์เช่นนี้โดยไม่มีผู้ใดคัดค้านท่านในพลข้าข้า ความเดือดดาลของจงฟู่และศพสองสามีภรรยาอยู่ตรงหน้าทำให้อูเชียนอับจนด้วยคำพูดด้วยระดับความสนิทสนมระหว่างเขากับเฟิงหมิงทำให้เขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดี เขาได้ประจักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้าด้วยตาของตนเองว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงองค์หญิงช้างเลี้ยวที่ไม่ครู่ยังมีชีวิตยังมีลมหายใจกลายเป็นเพียงศพเย็นชืดมีหนำซ้ำองค์ชายชิงหลีเฟิงหมิงย้ำนักย้ำหนาว่าเป็นพระมิตรตนก็มีอันเป็นไปพร้อมกัน เรียนท่านนายพลพวกข้าน้อยตรวจสอบดูแล้วองค์ชายชิงหลีทรงสิ้นพระชนม์ถูกวางยาพิษขอรับเพราะพระนาขาและพระชิวห้าเป็นสีเขียวอมนำอย่างเห็นได้ชัดน่าสิ้นพระทัยขาดที่ทันทีขอรับหลังจากที่นายทหารได้ชันสูตรศพเรียบร้อยแล้วก็กลับมารายงานผลให้จงผู้ได้ทราบส่วนพระชายาไม่ทรงมีบาดแผลใดซ้ำยังไม่ได้สิ้นพระชนม์เพราะยาพิษจะต้องทำการชันสูตรขั้นต่อไปที่ทราบสาเหตุได้สิ้นพระชนม์จงผู้หลับตาลงด้วยความขมขื่นก่อนจะค่อยลืมตาขึ้นมาใหม่อีกครั้งแล้วพยักหน้าเข้าใจละเขาหันไปมองอูเชียนเพลิงโทสะไม่ได้ชอบช่วงเหมือนเช่นเมื่อครู่อีกต่อไปสิ่งที่มาแทนที่คือความเหนื่อยล้าท่านยังคิดจะแก้ต่าง แทนมันอีกหรือไม่อูเชียนรู้สึกละอายแก่ใจยิ่งนักเขาเค้นเสียงรอดไรฟันข้าจะต้องจับตัวเขากลับมาให้ได้ให้เขาชดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ฝ่ายนั้นเพียงแค่บอกว่าจับโจรถอยแซ่ชวนกลับมาให้ได้ไม่ใช่จะฆ่ามันทิ้งให้ได้เพียงเท่านี้จงฟู่ก็รู้แล้วอูเชียนยังมีความเห็นอกเห็นใจให้ศัตรูอยู่แต่ครั้นเจ้าตัวเปลี่ยนแปลงความรู้สึกในทันทีทันใดก็ใช่จะทำกันได้ง่ายๆเขาถอนหายใจด้วยความเหนื่อยล้าและพูดเคลิ้มๆโจรถอยแซ่ชวนช่างมีใจตามหยาบช้าใจต่ำทรามหยาบช้ายิ่งนักจุดประสงค์แท้จริงมันทางมารัฐงของเราเพื่อเกิดความแตกแยกภายในตามความเห็นของข้าก่อนที่มันจะลงมือจะต้องเตรียมทางหนีที่ไล่เอาไว้ดีแล้วไม่แน่ว่าบริเวณใกล้ๆเมืองทงเจออาจมีกำลังเสริมของมันอยู่ด้วยก็ได้ท่านนายพลกล่าวถูกต้องเหอชิงเหลิงนายทหารระดับสูงที่ยืนอยู่ไม่ห่างนักสะดุ้งเฮือกแล้วกล่าวต่อไปหากมีกำลังเสริมจริงน่ากลัวว่าประตูเมืองจะต้านพวกมันไว้ไม่อยู่แน่เขาเป็นคนเดียวกับรองนายพลรักษาวังหลวงที่จำใจต้องลงจากหลังม้ามาคารวะช้างนี้และบอกชื่อและตำแหน่งของตนเนื่องจากนางเอ่ยถามด้วยตนเองจงผู้กัดฟันตัดสินใจในทันทีถ่ายทอดคำสั่งออกไปปิดข่าวเกี่ยวกับหมากทงอันเอาไว้ให้ดีนอกจากนายทหารทุกท่านที่อยู่ในที่นี่แล้วอย่าให้ผู้ใดรู้เรื่องตั้งองค์ชายสิ้นพระชนม์ได้เป็นอันขาดน้อมรับพระบัญชา รับบัญชารวบรวมไพร่พลทั้งหมดตามไปฆ่าไอ้โจรบัดซบแซ่ชวนก่อนที่จะมายังตำหนักถงอันจงผู้ได้ออกคำสั่งให้เจิงยาวเสียงรองนายพลรักษาวังหลวงฝ่ายขวาแบ่งกำลังพลจำนวนหนึ่งเร่งรุดไปสกัดพวกเฟิงหมิงที่ประตูเมืองกองทหารที่กำลังจะไล่ตามมาที่พวกรงหูมองเห็นได้จากบนยอดกำแพงก็คือทหารที่เจิงเหยาเซียงเป็นผู้นำตอนนี้กำลังทหารถูกส่งไปไล่ล่าเฟิงหมิงเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวรองนายพลเหอ ขอรับข้าขอออกคำสั่งให้ท่านเรียกรวมพลกองทัพเรือรัฐถงโดยเร็วหากไอ้โจรถอยนั้นหนีเรือไปตามแม่น้ำก็เราใช้มันตายอยู่กลางแม่น้ำอมันแม่ทัพในกองทั้งหลายส่งเสียงเฮดังสนั่นการสูญเสียทั้งต้าอ๋องราชทายาทและพันธดาไปพร้อมกันในคราเดียวยังความเศร้าโศกและความโกรธแค้นให้นายทหารรัฐถงทุกคนซึ่งต่างพร้อมใจกันใช้กำลังพล ใต้อานัตของตนในการไล่ล่าเฟิงหมิงโดยไม่ต้องสนใจผลที่ตามมาทั้งสิ้น จบตอนครับ